อนาคตัง ปฏิกะยิราทะ กิจจังมามัง กิจจัง กิจจกาเล ภยเทสิ เตรียมกิจสำหรับอนาคตให้พร้อมไว้ก่อน อย่าให้กิจนั้นบีบคั้นตัวเมื่อถึงเวลาต้องทำเฉพาะหน้า ปลูกต้นไม้บำรุงราก ปลูกฝังคุณธรรม ต้องบำรุงจิตใจ มหัศจรรย์แห่งใจ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร พระนามเดิม เจริญคชวัตร ฉายาสุวัตโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จิตที่ส่งออกนอกไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ อันเป็นเรื่องในอดีต หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง จิตจะเกิดความคิดวิตกกังวลจนเป็นทุกข์เสมอ หากจิตนั้นตั้งมั่น รู้อยู่ภายในกาย ภายในใจ อันเป็นปัจจุบันที่รู้จริงๆแล้ว จิตจะเกิดความสงบ ปกติ โปร่ง ว่าง เบาสบาย พอกำลังสติมันเต็มรอบ มันจะเกิดปัญญาอันเป็นความรู้แจ้ง คือตื่นและอิสระเบิกบาน ในสิ่งที่รู้นั้นทันที มันจะเกิดปัญญาแห่งธาตุรู้ที่ว่ารู้ว่า เหตุทุกข์แท้ๆนั้นเกิดตรงไหน เกิดจากอะไร ทำไมมันถึงเกิด เกิดอย่างไร ควรจะทำอย่างไรจึงจะดับทุกข์ได้สิ้น มันจะบอกเองหมดจากภายในจิตใจของใครของมันอีกที มันจะเป็นทั้งผู้สอนผู้เรียนและผู้ตัดสินต่อผลนั้นทั้งหมด แปลกจริงๆ เรียนเองสอนเองรู้เอง มันเป็นการรู้จากภายในสู่ภายนอก เป็นรู้จริงรู้แท้ที่ได้พบเห็นได้สัมผัสถึงจริงๆ ด้วยการกระทำของตนเอง ถ้าแท้ที่เป็นเรื่องตัวเองต้องพึ่งตนเองจริงๆ ต่อการดับทุกข์ทางใจ ด้วยปัญญาจากใจ ภายในของตนเองจริงๆ อันเกิดจากการกระทำถึงจุดของมันเท่านั้น จึงจะดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง ดับสนิทจริงๆ ไม่มีส่วนเหลือ สรุป ข้อสำคัญ ธรรมที่ดับทุกข์ได้จริง จะต้องออกมาจากภายในจิตใจของใครของมัน และมาตรงกับข้อบัญญัติ หรือพระธรรม หรือพระไตรปิฎก เท่านั้นจึงจะใช่ ในที่สุดการฝึกสมาธินั้นควรฝึกให้ได้ในทุกๆท่าใหม่ๆ จะเอาท่าไหนก่อนก็ได้ตามถนัดตามสบาย ไม่มีผิดไม่มีถูกอะไร ถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้น สำคัญคือ ดูจิตตน ต่อการกระทำนั้นๆว่าทำอย่างไร จิตสงบเร็ว สงบนาน เป็นใช่หมด ให้พยายามทำไปเรื่อยๆ จนชำนาญ แล้วลองเปลี่ยนไปจับอิริยาบถอื่นๆดูบ้าง หากเกิดความเบื่อหน่ายหรือเกิดความชำนาญแล้ว ลองเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ดูอีกที โดยพยายามให้จิตใจจับอยู่ภายในกายภายในใจ ให้ทันกับปัจจุบันที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง นี่คือมรรคธรรมหรือทางสู่ความพ้นทุกข์ทางดับทุกข์จริงๆ จุดเกิดของปัจจุบันนั้นไม่จำกัดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งตายตัว มันจะเกิดได้ทุกจุด ตั้งแต่หัวจดเท้า คือเกิดได้ในทุกส่วนของร่างกาย และภายในจิตใจของเรานี่แหละ รู้ตรงไหนก็กำหนดรู้ตรงนั้น เท่านั้นเอง ซึ่งมันจะไม่ตายตัวเสมอไป หากไม่ออกนอกกายนอกใจตน ไม่ปรุงเป็นเราเป็นเขาแล้ว เป็นถูกต้องหมด ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไร ให้ทำไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อน อย่าหวังผล อย่าท้อถอย ทำเท่านั้นก็ถึงเองในที่สุด ไม่มีขอบเขตเวลาในการปฏิบัติ ทำก็ถึง ไม่ทำก็ไม่ถึง ถึงเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้น ซึ่งตนเองนั่นแหละ จะรู้ก่อนใครหมด อดีต ฉันวิ่งหาความทุกข์ทางภายนอก ต่อมาฉันพบความทุกข์ที่แท้จริงนั้น อยู่ภายในใจฉันเอง เมื่อฉันพบแล้ว ฉันจึงหยุดวิ่งหาอีกต่อไป อยู่อย่างปกติธรรมดานั่นเองพระคาถาชนะมารของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระคาถานี้หลวงปู่ทวดให้ไว้ในนิมิต ในถ้ำจันทร์เมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ใช้ภาวนาเพื่อป้องกันอันตราย ขับไล่มารให้หนีหายพ่ายแพ้แล ใช้ภาวนาในใจได้ทุกอิริยาบถ เดินภาวนาไปได้กำลังใจดีนักแล สำนักป่าถ้ำจันทร์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธชะนัง ธัมมชะนัง สังฆชะนัง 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 พระบรมราโชวาท พระราชทาน เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ข้าพเจ้ามีความปลื้มใจอย่างยิ่ง ที่ได้มาท่ามกลางมหาสมาคม พรั่งพร้อม ด้วยทุกท่าน จากทุกสถาบันสำคัญของชาติ ขอขอบพระทัย พระบรมวงศานุวงศ์ และขอบใจนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ในคำอำนวยพร และการเฉลิมฉลองอันงดงาม ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจจัดให้ข้าพเจ้า เป็นพิเศษในวาระนี้ ท่านทั้งหลายผู้มีความรักในชาติบ้านเมือง ย่อมปรารถนาให้ชาติบ้านเมือง มีความผาสุกมั่นคง และประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ในการนี้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่าน ผู้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของชาติ จะต้องบำเพ็ญ กรณียกิจ ทุกอย่างโดยมีเป้าหมาย สูงสุด เป็นอย่างเดียวกัน คือให้ประเทศชาติมีความ รุ่งเรือง ก้าวหน้า อย่าง ยั่งยืน อันจะทำให้ประชาชน ทุกคนในชาติ มีความสุข ความเจริญ และความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริง หากทุกท่าน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในข้อนี้ แล้วตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตน ให้บรรลุผล เป็นประโยชน์สูงสุด และประสานสอดคล้อง ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้ว งานของชาติก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรง และสำเร็จผลสมบูรณ์ดังที่ทุกคน ทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่าเคารพบูชา จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ประสบความสุขสวัสดี พร้อมทั้งความเป็นสิริมงคลทุกประการ
หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ตอนหลวงปู่จับนมผู้หญิง บางทีจะเป็นรายนี้แหละที่เริ่มเปิดประเด็นการจับนมเป็นคนแรก เคยสัญญาไว้ว่าจะเล่าเรื่องหลวงปู่สวงจับนมผู้หญิง เล่าแล้วก็ถือว่าเจ้าไม่เป็นหนี้กันอีก คุณติ้ว หญิงวัยกลางคน ชาวอำเภอขุขันธ์ คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นภรรยาเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ขุขันธ์ เป็นมะเร็งเต้านม หมอนัดผ่าตัดแล้วไม่อยากผ่า บอกไม่ถูก กลัวกลัวกล้ากล้า ยังไงชอบกล ที่กลัวที่สุดคือ กลัวเสียโฉม เขาว่าต้องตัดนมทิ้งทั้งเต้า ไปร้องห่มร้องไห้กับหลวงตา หลวงตาเรียกให้เข้าไปหาใกล้ๆ จับนมคุณติ้วบีบเล่นๆ สักครู่ก็ปล่อย ไม่ทำอะไรอีก ก่อนกลับบ้าน หลวงตาเขียนเลขสามตัวให้คุณติ้ว ซึ่งคุณติ้วได้ไหว้วานให้พ่อบุญเลิศช่วยแทง ทั้งเต็งทั้งโต๊ด ให้เงินค่าแทงหนึ่งพันบาท เลขออกตรงๆ ได้เงินทั้งเต็งทั้งโต๊ด เรือนแสน ผมเป็นคนเอาเงินไปส่งให้ถึงบ้านยายติ้วที่ขุขันธ์ พ่อบุญเลิศกล่าว ต่อมาเรื่องแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ถึงวันนัดผ่าตัดหมอตรวจอีกรอบ ปรากฏว่าไม่พบมะเร็ง จึงยกเลิกการผ่าตัด มะเร็งเต้านมหายขาดเป็นปลิดทิ้งจนทุกวันนี้ เรื่องมะเร็งเต้านม หรือเรื่องการจับนมคุณติ้ว เป็นเหตุให้คนกล่าวขวัญถึง ผู้หญิงหลายคนอยากให้หลวงตาจับ ร่ำลือว่าถ้าหลวงตาจับนมใครแล้ว คนคนนั้นจะโชคดี แต่ผู้ไม่คุ้นกับเรื่องแบบนี้ มักทำใจยอมรับไม่ได้ คนไม่นับถือหลวงตา เพราะเรื่องนี้จึงมีอยู่ หลวงตาสวงเทวดาเล่นดิน ตอนคนป่วยไข้ตาย ถ้าได้พบหลวงตาสวงจะไม่ตาย ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงตาสวงมีที่พำนักอยู่ประจำที่บ้านละลม อำเภอขุขันธ์ เป็นที่นาของยายอึบ ถวายให้ท่านปลูกกระต๊อบอยู่ราวๆหนึ่งไร่ มียายชีแก่เฒ่าอยู่เฝ้าคนหนึ่ง ไม่ว่าหลวงตาจะไปไหนมาไหน สุดท้ายย้อนกลับมาที่นี่เสมอ ต่อมามีผู้คนถูกหวย ได้ลาภจากหลวงตามากเข้า ก็พากันลงขันสร้างที่พัก สร้างส้วมดีๆ เพื่ออำนวยความสะดวกถวายหลวงตา ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านไม่มาที่นี่อีกเลย เว้นแต่ครั้งที่ยายชีเสียชีวิต ท่านมาจัดแจงเรื่องศพให้ แล้วก็หายไปไม่กลับมาอีก พ่อบุญเลิศอธิบายว่าหลวงตาไม่ชอบสถานที่หรูหราสะดวกสบาย แม้ส้วมก็ไม่เคยใช้ ท่านขุดดินด้วยมือเปล่าแล้วใช้หลุมที่ขุดด้วยมือท่านเอง ขับถ่ายจนตลอดชีวิต ระหว่างที่ท่านยังอยู่ที่นายายอึบ นั้นมีเหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้น พ่อลูกคู่หนึ่งขับรถเบนซ์รุ่นล่าสุดเข้ามา หน้าตาพ่อแบกทุกข์หนัก ถามไถ่ได้ความว่าลูกสาวที่มาด้วยอายุสิบสองขวบกำลังป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ หมอบอกว่าหมดหนทางเยียวยา ไม่น่าจะมีชีวิตเกินหกเดือน บังเอิญมีผู้รู้แนะนำให้มาหาหลวงตา ให้ความหวังว่าบางทีหลวงตาจะช่วยได้ เพราะเคยเห็นท่านช่วยคนที่เป็นมะเร็งรอดตายมาอย่างน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวอำเภอขุขันธ์นี่เอง ผู้เป็นพ่อขอร้องให้พ่อบุญเลิศกราบเรียนหลวงตาขอความเมตตาช่วยลูกสาวด้วย พ่อบุญเลิศตอบว่า นั่นต้องแล้วแต่หลวงตาท่านจะช่วยหรือไม่ช่วย ก็สุดแต่ท่าน แต่จะกราบเรียนให้ หลวงตา หลานหญิงตัวน้อยนี่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ หลวงตาช่วยเขาหน่อย คุณบุญเลิศกราบเรียนท่านเสียงดัง หืม ท่านขานรับแล้วไม่ว่าอะไร คงรับแขกต่อไปด้วยการเขียนหนังสือสื่อสารกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ ขณะหนึ่งมีเด็กสาววัยรุ่นอยู่แถวนั้นกำลังดื่มนมกล่อง ท่านเห็นแล้วก็กวักมือเรียก ชี้นิ้วไปที่นมกล่องที่เด็กสาววัยรุ่นกำลังดูดกิน เด็กสาวก็เข้าใจความหมายที่หลวงตาเรียกได้ดี กุลีกุจอจะไปหาเอานมกล่องใหม่ถวายหลวงตา แต่ท่านไม่เอา ยังคงชี้ใส่นมกล่องที่เด็กสาวคนนั้นดูดกินไปแล้ว เด็กสาวก็จำเป็นต้องถวายนมกล่องที่ดื่มยังไม่หมดให้หลวงตา ท่านรับมาแล้วก็ดูดจิบเดียว แล้วหันมากวักมือเรียกเด็กหญิงสิบสองขวบที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ให้เข้าไปหา ส่งนมกล่องให้ พยักพเยิดให้ดูดกินจนหมด เด็กหญิงที่ป่วยก็ดื่มจนหมด เวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนเป็นเหตุให้ผู้เป็นพ่ออึดอัด พ่อเลิศครับ ช่วยเรียนหลวงตาอีกครั้งเถิดครับ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ เรียนท่านครั้งเดียวไม่ลืม ถ้าท่านจะช่วยท่านก็ช่วยเองหรอก เมื่อกี้ท่านเอานมให้หนูคนนี้กิน ไม่แน่ว่าท่านช่วยไปแล้วก็ได้ เรื่องนมกล่องนั้นดูยังไงก็ไม่มีใครจะเฉลียวว่าเป็นการช่วยเหลือจากหลวงตาแน่ๆ เพราะว่าดูแล้วก็เป็นเพียงเมตตาของหลวงตาที่มีให้แก่เด็กเท่านั้น พ่อลูกคู่นี้ยังอดทนต่อไป เฝ้ารอคอยจนกว่าจะแน่ใจว่าหลวงตาจะทำพิธีช่วยเหลือที่ชัดเจน ในที่สุดหมดความอดทนคิดว่าท่านไม่สนใจใยดีจะช่วย จึงกราบลากลับกรุงเทพ วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนลืม กี่สัปดาห์กี่เดือนไม่ทราบ พ่อบุญเลิศบอกจำไม่ได้ นึกไม่ออก พ่อลูกคู่นี้ก็ได้ย้อนกลับมาอีก พร้อมด้วยรถกระบะติดตามสองคัน บรรทุกข้าวและเครื่องอุปโภคบริโภคสารพัดสารพันเต็มคันรถทั้งสองคัน เอามาถวายหลวงตา ผู้เป็นพ่อได้เจอพ่อบุญเลิศ ก็บอกกล่าวอย่างตื่นเต้นดีใจว่า ลูกสาวปลอดภัยแล้ว ไม่ตายแน่นอนแล้ว คือหลังจากกลับไปคราวนั้น หมอตรวจไม่พบมะเร็งลำไส้ ทั้งยังสงสัยว่ามะเร็งหายไปเองได้อย่างไร เชื่อมั่นว่าเพราะนมกล่องนั้นจริงๆ เป็นการช่วยเหลือจากหลวงตาอย่างที่ใครก็ไม่รู้ตัว สมกับที่พ่อบุญเลิศตั้งข้อสังเกต ข้าวของที่พ่อลูกคู่นี้ขนมาถวายเยอะแยะตั้งสองคันรถนั้น หลวงตาเรียกชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมา แล้วลงมือแจกให้ทุกคนจนเป็นที่สนุกสนาน ทุกวันนี้ลูกสาวสิบสองขวบก็โตเป็นสาวแล้ว ยังมีชีวิตอยู่เป็นสุขสบายดี ขออนุญาตนำประวัติคุณความดีของพระอริยสงฆ์มาเผยแผ่จากบทความคุณอำพลเจนมาณที่นี้ ขอมอบพรหลวงปู่สวงมอบให้ทุกท่านที่ติดตาม ออยเตียสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย สวัสดีชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ เอราวัณสตูดิโอเจ็ดแปดเก้าจัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง